สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ เราจะเริ่มต้นกันที่ กรณีที่ศาลฎีกานะคะ มีคำสั่งให้ดรกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการหยุดปฏิบัติหน้าที่ จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษานั้น ล่าสุดค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้ให้สัมภาษณ์ต่อกรณีดังกล่าวนะคะว่า ในระหว่างที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดรกนกวรรณวิลาวัลย์หยุดปฏิบัติหน้าที่นั้น ท่านก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ โดยในส่วนงานต่างๆที่ดรกนกวรรณรับผิดชอบอยู่นั้น จะมีการโอนมาให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการดูแลก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้งานต่างๆเกิดการสะดุดหรือล่าช้า โดยในเบื้องต้นค่ะได้มีการพูดคุยหารือกับดรกนกวรรณแล้ว และก็จะมีการประสานงานกันโดยตลอดค่ะ ในส่วนของกระแสข่าวการลาออกนั้นขณะนี้นะคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้กล่าวว่ายังไม่ได้รับรายงานค่ะ แต่ในส่วนของการปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.นั้นเป็นเรื่องของท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาค่ะ
ค่ะคนในหลักการเนาะในหลักการปกติก็ที่เขาเนื่องจากว่าก็ก็ก็ได้สอบถามในในส่วนของกฎหมายก็ ในระหว่างที่คือท่านก็ยังอยู่ปฏิบัติหน้าที่แต่ท่านก็ยังอยู่ในตำแหน่งนะคะเพราะฉะนั้นงานต่างๆเพื่อให้ไม่มีการสะดุดเนี่ยก็ก็ก็อาจจะต้องโอนย้ายมาเพื่อที่จะให้ผ่าน ในส่วนของว่าการก่อนเพื่อให้งานต่างๆเนี่ยมันสามารถดำเนินการต่อไปได้ไม่ให้มีการสะดุดต่างๆนะคะ
เบื้องต้นได้พูดคุยเป็นการส่วนตัวกับท่านกนกวรรณไหมคะ
เออก็พูดคุยในระดับเบื้องต้นนะคะค่ะแต่ท่านก็เอ่อก็ก็เราประสานงานกันตลอดเพราะเราก็คงจะได้ประสานเพราะว่าก็คงต้องพูดคุยเพราะว่างานต่างๆเนี่ยท่านก็อาจจะทราบดีกว่านะคะก็คงจะได้ปรึกษาแล้วก็ดูว่างานอะไรต่างๆมันขั้นตอนถึงตรงไหนแล้วจะได้ต่อยอดนำไปได้เลยค่ะ
แต่มีมีกระแสข่าวว่าท่านลาออกไม่ไม่เป็นความจริงใช่ไหมคะตรงนี้
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่ได้รับการนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับรายงานตรงนั้นค่ะค่ะโอเคค่ะ
รัฐมนตรีและคำสั่งจะมีการปรับครมนำไปสู่การปรับครมไหมคะคำสั่งศาล
ค่ะ เออตรงตรงนี้คงคงมันน่าจะไม่เกี่ยวข้องเออน่าจะเป็นเรื่องของเออท่านท่านรองท่านผู้ใหญ่นะคะท่านรักษาการค่ะนะคะ